สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะพบกันหลังหวยออกใหม่ๆนะ ออกตัวไหนออกตัวไหนนะ หลวงพ่อให้มาถูกไหมนะ เรามาตามชมนะอ่ะเดี๋ยวไม่เสียเวลา หลังหวยออกก็มาดูว่าช่องปู่เยี่ยมพารวยให้เข้าสู่ไหนบ้าง แล้วก็สุดท้ายก็จะตามให้ เลขวิ่งสองตัวมาตัวนะ งวดนี้จะเข้าตัวไหนอ่ะตามชมครับผม เดี๋ยวปรับกล้องนิดหนึ่งนะ ปืดปืดอ้าวขึ้นฟ้าไปเลย กันหรือเปล่า นี่เห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้วมารวดเร็วดี นะ ไม่เสียเวลา เขียนไว้แล้วนะฮะ ใครโชคดีบ้าง งวด 17 มกราคม 2569นะมีตัวไหนบ้างมาชมกัน รางวัลที่หนึ่งนะ 878 972 เลขล่างไปที่ 02 นะแม่สองมาทั้งบนทั้งล่างนะ ใครจะไปนึกถึงว่าสองจะมาทั้งบนทั้งล่างนะ678มีสูตรเข้านะ เลขหน้า 299 ครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สอง 815 หลัง 662 หลังครั้งที่สอง 363 นะอ่ะเรามาตามชมเลยนะว่า สูตรปู่เยี่ยมพารวยเข้าที่สูตรไหนบ้างนะแบบไม่เสียเวลาอ่ะมาแล้ว สูตรนี้วิ่งที่8กับ3เลยนี่7กับ2ก็มีนี่ 7 2 8 3 ติด 7 8 9 0 นี่ติดตัวนี้นะ 7 8 9 0 4 ตัว ใช่ไหมติดตัวล่าง 2 3 4 5อ้าวถ้าซื้อใส่กันถูกพอดีเลย ไล่ไปนี่ 7 2 7 3 7 4 7 5 8 2 8 3 8 4 8 5 9 2 9 3 9 4 9 5 0 2 0 3 0 4 0 5 ไล่อย่างนี้ก็โดนนะ โดนทั้งล่างเลยนี่ 02 นะ 72 ก็โดนแต่ว่าที่ปู่เยี่ยมเขียนให้โดยคัดเลือกเอาอย่างนี้7มา1 7มา3 8มา2 8มา4 9มา3 9มา5 0มา6 0มา4แม่วิดนิดเดียวนะที่ 62 นะอ่ะดูสูตรอื่นนะ เดี๋ยวสูตรนี้จะให้ตัววิ่งนะ แล้วก็วิ่งปักหลักเข้ามาอ่ะมางวดนี้ สูตรเดินหน้า4แต้มถอยหลัง4แต้มนะเข้าไหมเข้าไหมนะ นี่เดินหน้านะ06172839ถอยหลังนะ36271809กลับกันได้นะ เข้าที่7227นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่ สูตรนี้เข้านะนี่ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ เข้านะ อ้าวเข้าไปหนึ่งสูตรแล้วนะสูตรต่อไป17376282828439จากสูตรนี้นะ6789 0เอา5ตัวนะ1 2 3 4 5นี่7823นะถูกอยู่นะ7823เลขติดมาด้วยกันหมดเลยนะ72นะ แต่ว่าเวลาประกบแล้วไม่เห็นเขียน72เลยเห็นแต่1737อ่ะ มาดู สูตรต่อไป สูตรนี้นะ วิ่ง7กับ3นะนี่7กับ3นะเข้านะ เมื่อเข้าแล้ว ถ้า7มีอะไรบ้างนี่79 75 39 37 71 3 5 3 1 7 7ฝั่งนี้นะ ประกบมาทางนี้นะเข้าที่เลขล่างนะเห็นไหมนี่02มาล่าง0กับ6มาล่างนะอ่ะเราจะจับบนชุดนี้ จับล่างชุดนี้จากสูตรนี้นะ ตามชมคลิปต่อไปนะเข้าที่ล่าง02เข้าตรงไหนเข้าตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ แม่ปากกาแดงไปไหนหมด มีแต่น้ำเงิน นี่นะนี่นะ02เข้า02นะล่าง72มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะวิ่ง7กับ3ถูกนะ งวดนี้นะ เข้า7ตัวเดียวนะครับผม2หายนะ9 0 1 2 3 4 2ลงมาอยู่จุดนี้นะ ตามมาเรื่อยๆนะ สูตรนี้นะ110หน่วยมาครบมันออกยังไงนะ927นี่งวดนี้มาตรงนี้นะนี่9 2 7งวดหน้าจะทำให้ดูนะมีตัวไหนบ้าง8 9 2 3 6 7มาครบ110หน่วยนะ เข้าที่9 2 7 972อ่ะ เลขที่จับไว้สี่คู่ถูกไหม297เข้าโต๊ดนะตรงนี้นะ เข้าโต๊ด ใครจับไป หยิบไปใส่ลอตเตอรี่ก็ได้ตังค์กันนะฮะนี่297ตรงนี้นะอ้าวเข้าตรงนี้นี่297นะฮะ นึกว่าเลขจะมา9779นะ2มาอยู่หลักร้อย เป็นซะอย่างนั้น6 7 2 3 8 9เด่นรองอ้าว หน่วยบนจากหน่วยบวก6สูตรนี้เข้านะนี่เห็นไหม นี่สูตรนี้จำไว้ให้ดีนะหน่วยบวก6นี่เข้าตัวนี้7เด่นนะ2นะ9นี่ เห็นแล้วนะเข้า110หน่วยเลยรอสอนอ มาที่ ถ้าเรียงอย่างนี้792นะนี่2เข้าหลักร้อยนะ297 972อ้าว อยู่ตรงนี้เองนะ เข้าอ้าวต่อไป มีแต่79นะเข้าคู่โต๊ดสูตรนี้ เข้าคู่โต๊ดหมดเลย97 97นะ97เข้าคู่โต๊ดนะ9012จับ9นะ เข้า9วันนี้4ตัวจะมาอะไรนะ6 9 9 0 1 2 4ตัวมา1ตัวเข้าร้อยเข้า9แล้วก็เข้า2นะนี่2เข้าหน่วยนะ แล้วก็เข้าหลักร้อยนะนี่เข้า2ตัวนะ หน่วยกระร้อย งวดก่อนเข้า0นะ06นี่706เข้า0หลัก10นะ งวดนี้เข้าหน่วยกระร้อยนะหน่วยร้อยเขียนไว้หน่วย900นะร้อยนี่เป็น9นะเข้า ฝั่งนี้มาดูนะมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะจัดมวยชิงแชมป์โลกเข้าตัวไหนนะ มาเข้ามุมน้ำเงินนะมุมน้ำเงินชนะนะไฟนี้เข้า ชุดโต๊ดนะให้มากี่ชุด นี่1 2 3 4 5 6อ้าว7 8อ้าว อันนี้คัดมานะนี่เข้าซะกี่ชุดนี่1 9 2 7เข้าโต๊ดนะ7 2 9เข้าโต๊ดนะ แล้วก็มา297เข้าโต๊ดแม่มันเข้ากี่ตัวเนี่ย297ตัวเดียวกันนะนี่โต๊ดเหมือนกันนี่ก็โต๊ดโต๊ดนะบนชุดบน ตัวกลับนะ97 37 27 39นะเข้าที่ ชุดกลับนะ27เป็น72แต่มาให้ตรงนี้ถูกนะ6 2 7 2 8 2 9 2 6 2 7 2 8 2 9 2เข้าที่72นะอ้าว แผ่นนี้จำไว้ให้ดี เลข2มุมนะ มุมไหนอ่ะ นี่มุมแดงกับมุมน้ำเงินนะเข้าตรงนี้นะ เดี๋ยวมันเลอะทางนี้ปิดไว้ให้ชมนี่เข้าทางนี้ ทางนี้นะเห็นไหม2772เห็นไหม เข้าโต๊ดเข้าโต๊ดนะใครหยิบไป เล่นในเพจก็ได้กันละฮะ ไปอีก หน้าหนึ่ง 1 7 2 7 3 9 0 9 7 9 9 7มีเท่านี้ตัวเลขนะ หลักหน่วย6 7 2 3 8 9นะเข้าหน่วยที่2นะนี่ตัวเข้าตัวนี้นะ เข้า10ที่7เข้า100ที่9นะ จับแล้ว ให้4ตัวนะ1 7 2 7 3 9 0 9 1 7 2 7 3 9 0 9นะ ตัวนี้แถมให้นะ7997ปรากว่าผลมาออกตัวกลับตัวนี้นะ27สูตรนี้กลับนะนับเข้าขี้เข้าคู่ เข้าคู่กันอัตโนมัตินะ เขียนลงมาเลย6 7 8 9 0 1 2 3เขียนลงมาเลย6 7 8 9 0มาทางนี้ต่อไปเอาสูตรตั้งทางนี้0 1 2 3เนี่ยมันเข้านะ งวดที่แล้วก็เข้านี่06เห็นไหมงวดก่อนก็เข้านี่95งวดก่อนนู้นก็เข้า52นี่เห็นไหม แสดงว่างวดนี้เข้าอ้าวถูกตามเคยนะให้มันถูกเลยให้คะแนน100ไปเลยสูตรนี้เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม ให้ถูกอยู่นั่นแหละรออ้าวสูตรนี้ ถูกไหมล่ะ0 1 2 3นะไอ้สูตรไม่ตั้งชื่อนี่แหละไอ้ตั้งชื่อว่ายังไงดี6กลุ่มนะเลข6กลุ่มนะ เลข6กลุ่ม จับคู่นะ นี่กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7นี่จับไว้ให้นะ0 1มาจับใส่นี่จับใส่นี่2 3มาจับใส่นี่จับใส่นี่ ผลปรากฏว่าฝั่งนี้27นี่เห็นไหมวงไว้ให้38 39 27 37นี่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 เห็นไหม มันมาตัวนี้นะนี่927เห็นไหม927โอเคเข้านะให้คะแนน100เอาไปเลยถูก อ่ะนี่เห็นไหม2ตัวก็ให้27มีนะถูกถูกถูก อ่ะ9779หลวงพ่อประทานเลขคำนวณนะชนกันจังเลย ไปอยู่ข้างหน้าทั้งหมดนะ987789อะไร เนี่ย87 67นะ7997เข้า คู่ทางนะ เข้าคู่ทางนะอันนี้ก็คู่ทางคู่ทาง คู่ทางอ้าว ไม่เข้าไม่เป็นไรนะดีใจที่ไม่เข้านะเรียกหลวงพ่อนิรนาม เมื่อเช้านี่ก็ ไปถ่ายทำให้ดูแล้วนะท่านทำพิธี นะ ถ่ายทำให้ดูแล้วแต่ว่า เลขไม่เข้าผมดีใจเพราะว่าถ้าเลขเข้างวดนี้มันจะดังถล่มทลายแล้วหลวงพ่อจะอยู่ไม่ได้ท่านจะต้องหนีไปเชียงใหม่มันไกลนะแสดงว่างวดหน้าท่านยังอยู่นะ มันเข้าคู่ทางอย่างเงี้ยมันไม่เข้าชุดบน มันไม่เข้าชุดบนตรงๆอ่ะสองไม่เข้าตรงๆเนี่ย มันดีนะมีผลดีนะฮะ เอาเลขป๋ากรเข้าไหมเรามาดู หมดที่แล้ว16ใช่ไหม16 14 70 0369 เลขฝันนะเลขหลวงพ่อเล็กให้แม่นจังนะหลวงพ่อเล็กให้2 เม็ดเดียวนะ ให้ล่างวิ่ง2 เม็ดเดียว แต่หลวงพ่อเล็กจะหนักที่6226นะ เลขฝัน ผีมาบอกไฟไหม้เรือนนะ ป้าตกน้ำตาย ให้มา26ล่างไม่ออกนะ แม่เฉียดนะสอบบ้านเลขที่26 26มาออก ถ้าต่อไปอีกก็เป็น27แหละนะ27ก็เฉียดนะเฉียดบนนิดหนึ่ง หมดแล้วนะฮะเรามาดูว่า ใครโชคดีบ้างก็มีประการเท่านี้อ้าวให้เลขวิ่งไปซะก่อนนะงวดต่อไป วันที่1 1 กพ. 69เลขวิ่งจะมาตัวไหนนะ นับนิ้วเอานะ2 2 3 4 5 6 7 8 9 0อะไร เขียนดีกว่านะเลขวิ่งเลขวิ่งเอาตรงไหนเอาตรงไหน ใช้หลักหน่วยนะทำนะเขียนอย่างนี้เลย2 3 4สวัสดีครับ5 6 7พัสดุบ่ อยู่เถียงนาบ่เดี๋ยวเนี่ย ถ่ายจากเบิดกำลังอัดเทปอีก2 นาที2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3เราได้เลขวิ่งแล้วนะฮะวิ่งตัวไหนเอ่ย วิ่งที่3กับ9ครับผม วิ่ง3กับ9งวดวันที่1 กพ. 69นะ เขียนตัวเบอร์เริ่มเทิมใส่เลยอ้าว ได้เลขวิ่งมาแล้วเราค่อยคำนวณต่อไปว่าจะจับคู่กับตัวไหน วิ่งตัวนี้นะ3กับ9อ้าวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะ FC แฟนช่อง ใครได้ก็โชคดีนะใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แจ้งข่าวให้ทราบนะFC กำแพงบุญนะกลับมาแล้วนะคุณหมอ ปรากฏว่างวดนี้คุณกำแพงบุญ แตกรางวัลที่1นะนี่ไลน์มาแล้วบอกว่าแตกทุกงวดนะ เข้าที่972เอาให้ดูเลยนะเห็นไหม แกบอกว่า สูตรกากบาทเฉลียงนะเห็นไหม792 297แล้วแกก็972แกกลับไปอย่างเงี้ยแล้วก็998 899อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย โดนเข้านะ792เห็นไหม792เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวจะเสนอให้ชมในงวดต่อไป คุณกำแพงบุญเข้ามาร่วมนะแล้วก็มีคุณพ่อระยองนะ ไม่ใช่ พ่อใจดีศรีราชานะนี่ให้เบอร์มาแล้วเดี๋ยวท่านจะมาร่วมเลขดับ เลขวิ่งให้นะงวดที่แล้ววิ่ง7นะท่านวิ่ง6กับ7เข้าเป้า อ้าวอำลาพาจากครับผม 18 นาฬิกาไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ำมืดวัวก็ไม่รู้ไปไหนวันนี้วิ่ง3 กับ 9นะครับ ไปแล้วไปแล้ว